ชงครม.ขอ 1.5 แสนล้านจ่าย 15,000 บาท เยียวยาเกษตรกร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดของข่าว ฝากกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชงครม.ขอ 1.5 แสนล้านจ่าย 15,000 บาทเยียวยาเกษตรกร 28 เมษายนนี้ ยึดตามการลงทะเบียนเลขที่บัตรประชาชน ชาวสวนคนกรีดยางได้ทั่วถึง เมื่อวันที่ 26 เมษายน นายประพันธ์ บุญยเกียรติ ประธานคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เปิดเผยว่า ขณะนี้ทะเบียนชาวสวนยางมีประมาณ 1.8 ล้านรายทะเบียน ซึ่งแบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่ทำกินในที่ดินมีเอกสารสิทธิ์จำนวน 1.43 ล้านรายทะเบียน และทะเบียนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 4.07 แสนรายทะเบียน ได้หารือเรื่องของทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง กับนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้ว เกี่ยวกับการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยาง แม้กยท.จะมีมาตรการชดเชยราคายางพาราที่ราคายางแผ่น 60 บาทต่อกิโลกรัม แต่การเยียวยาในส่วนของโควิด -19 และภัยแล้ง ชาวสวนยางก็ต้องได้เพราะถือเป็นคนละส่วนกัน ในส่วนของการชดเชยราคาเป็นมาตรการของกระทรวงที่เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป หลังจากการชดเชยภาพรวมเกษตรกรผ่านครม.ไปแล้ว รายงานข่าวจากกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรเตรียมเสนอมาตรการเยียวยาโควิด -19 และภัยแล้ง วงเงิน 1.5 แสนล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรรายละ 15,000 บาทเสนอครม.โดยการจ่ายเยียวยาตามทะเบียนเกษตรกรที่ได้ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง และการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ประมาณ 9-10 ล้านทะเบียน โดยการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.
เบื้องต้นกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงหลักการเงื่อนไข และเหตุผล ความจำเป็นที่จะต้องเยียวยาเกษตรกรต่อคณะกรรมการกลั่นกรอง เรื่องเสนอครม.แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองไม่ได้มีปัญหาหรือสงสัยในเรื่องใดๆ ยกเว้นกระทรวงเกษตรจะต้องให้กรมส่งเสริมการเกษตรไปหารือกับกยท.เพื่อขจัดความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกร ก่อนที่จะนำเสนอครม.ในวันที่ 28 เมษายนนี้ สำหรับทะเบียนเกษตรกรที่มีการตรวจสอบความซ้ำซ้อน เพราะแต่ละหน่วยงานโดยในเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักตรวจสอบความซ้ำซ้อนของทะเบียนเกษตรกรทั้งหมด เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่จ่ายเงินซ้ำซ้อน บัตรประชาชน 1 ใบได้รับสิทธิ์ 1 สิทธิ์สำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรไว้ในปี 2562 และ 2563 เป็นทะเบียนเกษตรกรล่าสุดที่มีการปรับปรุง มีจำนวนประมาณ 8.24 ล้านครัวเรือน จากก่อนการปรับปรุง เพื่อตรวจสอบความซ้ำซ้อนมีจำนวน 10.64 ล้านครัวเรือน แบ่งเป็นเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมปศุสัตว์จำนวน 2.69 ล้านราย เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 7.52 ล้านครัวเรือน และเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้ที่กรมประมงจำนวน 4.36 แสนราย ทั้งหมดมีความซ้ำซ้อนกันประมาณ 2.40 ล้านราย ส่วนทะเบียนเกษตรกร ชาวสวนยาง แบ่งได้ดังนี้ 1.84 ล้านราย แบ่งเป็นเกษตรกรที่มีเอกสารสิทธิ์ 1.16 ล้านไร่ คนกรีดยางจำนวน 263,107 ราย รวมเกษตรกรเจ้าของสวนและคนกรีดยาง มีจำนวน 1.43 ล้านราย ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จำนวน 407,782 ราย และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ